สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ พวกผมจะมานำเสนอประเพณีแห่นางด้งนะครับ ณ หมู่บ้านสิมตำบลดูน อำเภอกันทรมจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ไปกันต่อ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าจะให้พ่อแนะนำตัวก่อนเลยนะครับ
ครับ ครับผมกับ พ่อสมานมอได้สง อายุหกสิบสองปี อยู่ที่บ้านสิมหมู่ที่เจ็ด ตำบลดูนอำเภอกันทรมจังหวัดศรีสะเกษครับ
ครับ
ตามที่ลูก มาอยากหูเรื่อง
แฮ
การแห่แม่นางด้ง ที่มันเป็นประเพณี เก่าแก่ของ บ้าน ในในภูมิบ้านสิมนี่นะครับ ก็จะขอเราฟังแบบ คร่าวๆนะครับ
ครับ
มันก็เป็นความเชื่อของ คนเฒ่าคนแก่ตั้งแต่โบราณโบราณมาว่า ถ้าปีใดฟ้าฝนแล้ง เพิ่นก็เชื่อว่าในบ้าน ลูกในบ้านลูกหลานในบ้านในเมือง ไปเฮ็ดผิดภูมิบ้านผิดผีผิดภูมิหมู่บ้าน ก็เลยต้องมีการ แห่แม่นางด้งเพื่อให้เพิ่นไปซี้ว่า ลูกบ้าน นี่นี่ไปเฮ็ดผิดไว้หม้องใด ก็เลยต้องจัดพิธีการแห่แม่นางด้ง ซึ่งก็ล้วนการทำแม่นางด้งก็สิมีแต่ พวกคนเฒ่าคนแก่ เพิ่นเพิ่นเป็นผู้พาเฮ็ดเนาะครับแล้วก็มี ลูกหลาน ที่รุ่นหลังๆกับเขามาเบิ่งมา มามาเบิ่งมานั่นนำอยู่เพื่อสิได้เฮ็ดได้สืบสานต่อกันไปนะครับ ซึ่ง ตัว เครื่องเส้นเครื่องไหว้ของแม่นางด้งก็จะมี กระด้งสองอันมีไม้คาน สี่อันแต่ว่ามันมีข้อนั่นอยู่อย่างหนึ่งว่ากระด้งกับไม้คานนี่ เพิ่นสิไปเอาเฉพาะเฮือนที่เป็น เป็นหญิงหม้ายนะครับ ก็ต้องเป็นหญิงหม้าย เอามาเฮ็ดในพิธี แล้วก็ส่วนที่ของเครื่องเซ่นแน่นก็จะมี มีหมากมีพลู มีกล่องแขน ที่เป็นหลักๆกันนะครับ ครับก็จะมัดไปซ้ำนี่แล้วก็ แล้วก็ <coughs> จะเพิ่นจะเพิ่นก็จะเลือก เอาผู้มาถือ ถือแม่นางด้งนะจะเป็นที่เป็น ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้แต่ส่วนหลายก็สิเป็นผู้หญิง ถือคนละข้าง เพิ่นก็สิทำจิตให้มันสงบแล้วก็เพื่อมัน เพื่อ เพิ่นว่าอย่างคือคือเกิดการเข้าทรงนะครับ
ครับผม
เออพอเกิดการเข้าทรงแล้วแม่นางด้งนี่ก็จะแกว่ง ก็จะแกว่งแกว่งเองโดยโดยที่ผู้ถือบ่ได้เฮ็ดนะครับตามตามตามที่ได้ถามผู้เพิ่นถือเนาะ ซึ่งตัว พ่อเองนี่ก็ บ่เคยไปถือนำเพิ่นเนาะ <laughs> ถือไปก็แล่นนะครับก็แล่นไป คือแลนไปแกล้งไปก็ ถ้ามองใดที่ลูกบ้านไปเฮ็ดผิด ว่ามันเขตมันขวางเนาะภาษาไทยบ้านเนาะนะ มันเขตมันขวางมันไปผิดผู้มองใด กระด้งนั่นก็สิไปฟาดนะครับ ไปตี ไปตีหมองหันละไปตีหมองที่ว่ามันผิดมันลูกหลานเฮ็ดผิดเฮ็ดพลาดมานะ ไปตีบัดนี้ผู้ที่ไปน้ำกันก็สิเก็บลงไม้ไปอ้อนไปย่อม นะครับนี่อันอันนี้คือ คือการเฮ็ดแมงมุมขาวๆนะครับ
ครับ
ครับ
อ่าพ่อครับแล้วถ้าเกิดว่าพวกผมอ่ะอยากสืบสานประเพณีคือพ่อสิแนะนำพวกผมจั่งใดครับ
ถ้าอยากสืบสานประเพณีอยากเฮ็ดต่อ บ่ให้มันสูญหายเนาะก็ ก็เข้ามาติดต่อครับ ซึ่งก็ก็พอมีอยู่ผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้านที่เพิ่นยังพอเป็นผู้เฮ็ดเป็นเจ้าพิธีเจ้าหยังก็ยังพอพอได้อยู่ เพราะว่า กับนี่เพิ่งเพิ่งจะบ่เฮ็ดมาว่าปีสองปีแล้วเพราะว่ามันก็บ่แรงปานใด
ครับผม
ครับปกติ ถ้าฝนแรงนี่เพิ่นสิเฮ็ด
เล็กๆน้อยๆน้ำใจครับ
ครับขอบใจหลายๆลูกขอบใจหลาย
ที่พอซอยครับ